การรายงานข่าวอย่างเปิดเผยของสำนักข่าวจีนอิสระ ภาพถ่ายดาวเทียมที่ชัดเจนซุปเปอร์พายุไหเฉินที่นับวันยิ่งมีความรุนแรงขึ้น เสร็จจากเมืองปูซานของเกาหลีใต้ จะต้องขึ้นมณฑลเหลียวหนิง ที่ตั้งอยู่บนหัวกรุงปักกิ่งอย่างแน่นอน ในวันที่ 18 กันยายน 2563 พายุทั้งหมดจะเข้าเมืองเฮอร์บินของจีนที่อยู่บนสุดและกระจายกำลังดูดเอาลมพายุดีเปรสชันที่เกิดขึ้นในตอนบนของมองโกเลียทั้งหมดถล่มกรุงปักกิ่งของสีจิ้นผิงตามคำทำนายไว้เมื่อ3 สัปดาห์ก่อนที่พายุไหเฉินยังก่อตัวเป็นพายุเล็กๆอยู่เลยวันนั้นล่ะที่ทั่วโลกจะเห็นการรายงานข่าวสภาพความเป็นจริงของภัยพิบัติจีนชนิดรุนแรงที่สุดที่ไม่เคยเกิดขึ้นและคนจีนหลายล้านคนก็เริ่มอพยพกันไปทางทิเบตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะพื้นที่นี้จะปลอดภัยที่สุดในวันที่เกิดวันฟ้าดับในอีกไม่นานเราจะเข้าสู่โหมดการรายงานความจริงตามคำทำนายที่เคยทำนายเอาไว้และจากภาพข่าวอิสระของประเทศจีนที่ถูกส่งออกมาและพวกเขากล้าที่จะลุกขึ้นมาพูดความจริงให้คนทั่วโลกรับรู้ว่า สภาพของประเทศจีนในทุกมณฑลในปัจจุบันนี้เป็นเช่นไรกันบ้างเริ่มจากการรายงานข่าวในช่องรายการโทรทัศน์จีนอิสระว่าซุปเปอร์พายุไหเฉินต้องผ่านเข้ามาที่มณฑลเหลียวหนิงในวันนี้เมืองที่ตั้งอยู่บนหัวติดกับกรุงปักกิ่งนี่ล่ะและจะเคลื่อนที่เข้าเมืองเฮอร์บินในตอนบนไม่เกินวันที่ 18 กันยายน 2563 นี้ในขณะที่ในหลายมณฑลของจีนยังประสบกับภัยน้ำท่วมหนักจากพายุบาวีและพายุไม้สักที่หลายคนคิดว่ามันได้สลายตัวออกไปแล้วแต่ในความเป็นจริงแล้วพายุทั้งสองลูกนี้ยังคงสร้างความเสียหายในหลายๆมณฑลของจีนอยู่ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากมีผู้คนหลายล้านคนเชื่อว่านี่คงเป็นเหตุอาเพศที่ผู้นำประเทศของเขาได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ทุบทำลายพระพุทธรูปขนาดใหญ่รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมรวมไปถึงโบสถ์วิหารมัสยิดต่างๆทิ้งลงทั้งหมดภาพความเสียหายในหลายๆมณฑลของจีนในปัจจุบันนี้ที่ส่งภาพออกมาล้วนน่าหดหู่และน่าสลดใจเป็นอย่างมากพื้นที่เกษตรกรรมเกือบทุกมณฑลได้เสียหายไปจนหมดรวมถึงบ้านเรือนประชาชนจำนวนมากในหลายมณฑลยังจมอยู่ใต้น้ำ แถมบางมณฑลก็ยังถูกน้ำที่ระบายจากเขื่อนยักษ์ปล่อยเข้ามาท่วมอยู่เรื่อยๆอะไรจะเกิดขึ้นกับพวกเรา นี่คือสิ่งที่พวกเราอยากออกมาพูดความจริง ให้โลกรับรู้ว่าประเทศจีนกำลังเผชิญกับความทุกข์ยากกันสุดๆ มันไม่ใช่แค่น้ำท่วมและฝนตกหนักเท่านั้น ที่พวกเราต้องเจอในแต่ละวัน ทั้งแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในหลายพื้นที่ ดินโคลนถล่ม ฟ้าผ่า และที่เราหวาดกลัวมากในคำทำนายนั่นก็คือ การเกิดพายุทอร์นาโดที่น่ากลัวมากในใต้น้ำหลายสายของจีน มันจะเกิดขึ้นจริงไหม มหาทอร์นาโดใต้น้ำในประเทศจีน และเขื่อนยักษ์สามผาของจีนอาจแตกลงด้วย พายุทอร์นาโดที่เกิดขึ้นใต้น้ำ นั่นหมายความว่าอนุภาพการทำลายล้าง ที่ใช้แรงกดดันใต้น้ำมหาศาลที่หอบเอาทุกสิ่งที่อยู่ใต้น้ำให้ลอยพุ่งขึ้นสู่อวกาศด้านบน เขื่อนยักษ์ที่คุยว่ามันทนทานต่อระเบิดนิวเคลียร์ทุกประเภท และมันจะแข็งแรงต้านมวลน้ำแม่น้ำแยงซีไปยาวถึง 100,000 ปี แม้ภายหลังมาวิศวกรผู้ออกแบบเขื่อนยักษ์นี้จะลดย่นเวลามันลงมาเหลือแค่เพียง 100 ปี เพราะสาเหตุสันเขื่อนผิดรูปแบบและบิดเบี้ยวไปมาก แต่อย่างไรก็ตาม การจะเกิดพายุทอร์นาโดใต้แม่น้ำชนิดรุนแรงขึ้นมาได้นั้น ต้องมีเหตุปัจจัยที่เหมาะสมทั้ง3อย่างคือ มีพายุฝนที่ตกในพื้นที่นั้นไม่ยอมหยุด มีสภาพอากาศที่ชื้นมาก และมีพายุฝนให้เกิดน้ำท่วมติดต่อกัน และมีรอยเลื่อนใต้น้ำจากการเกิดแผ่นดินไหว ซึ่งแม่น้ำแยงซีที่กั้นเขื่อนยักษ์สามผาเอาไว้ก็อยู่ในเงื่อนไขที่พูดมาทั้งหมดพอดี ตลอดระยะเวลายาวนานถึง3เดือนกว่า ที่ประเทศจีนได้ปิดบังข่าวการเกิดพายุหลายลูกที่เข้าถล่มจีน จนแม่น้ำแยงซีเพิ่มสูงขึ้น เกินที่เขื่อนจะรับมวลน้ำได้ จนเมื่อพายุ2ลูกที่ชื่อบาวีและไม้สักที่เป็นพายุลูกที่8และ9ได้สร้างภาพความเสียหายให้หลายมณฑลของจีน ที่สำคัญที่สุดก็คือเขื่อนสามผา กับการเร่งระบายมวลน้ำของแม่น้ำแยงซีออกถึง4รอบ แต่ในความเป็นจริงของผู้สื่อข่าวทีวีจีนได้บอกว่ามีการเร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนยักษ์ตัวนี้มากเป็นรอบที่6แล้ว ที่ทางการจีนปิดบังข่าวทุกอย่างภายในประเทศทั้งหมด จีนไม่ได้มีผลกระทบเฉพาะพายุบาวี และพายุไม้สักเท่านั้นในปีนี้ แต่จีนต้องเผชิญกับมวลน้ำจำนวนมากในแม่น้ำเก้าสายที่ไม่มีวันหยุดการเติมน้ำให้เต็มจากพายุดีเปรสชันทางตอนใต้ของมองโกเลีย และจากพายุดีเปรสชันในเขตทิเบตต้นแม่น้ำโขง รวมไปถึงพายุดีเปรสชันหลายลูกทางฝั่งพม่า เนปาล อินเดีย ที่หลายคนอาจจะไม่ทราบ นั่นคือสาเหตุว่า ทำไมน้ำจึงท่วมหนักในทุกมณฑลของจีน แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่กำลังเดินทางเข้าจีนก็คือมหาซุปเปอร์ไต้ฝุ่นไหเฉินที่เป็นซุปเปอร์พายุยักษ์ขนาดใหญ่ มีกำลังลมที่รุนแรงเหนือกว่าพายุบาวีกับพายุไม้สักหลายเท่า แม้ว่าช่วงที่พายุนี้ได้เดินทางผ่านเข้าสู่เกาะญี่ปุ่น แต่หลายคนในโลกก็ไม่เคยทราบว่ามีสามมณฑลใหญ่ของจีน ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงคือเหลียวหนิง เหยหลงเจียง จี้หลิน โดยเฉพาะเมืองต้าเหลียน เมืองเศรษฐกิจสำคัญของมณฑลเหลียวหนิง แทบจะจมอยู่ใต้บาดาล จากการผ่านมาของมหาซุปเปอร์พายุไต้ฝุ่นไหเฉิน พายุไต้ฝุ่นไหเฉิน อะไรที่ทำให้นายกรัฐมนตรีจีน ถึงขนาดประกาศอพยพผู้คนมากถึงกว่า 2 ล้านคน ออกจากพื้นที่ทางเดินของพายุตัวนี้ คำตอบก็คือมันเป็นซุปเปอร์พายุไต้ฝุ่นที่สามารถดูดเอามวลพายุดีเฟรชชั่นที่ทำให้ฝนตกธรรมดาเข้ามารวมตัวกันกับมันได้ นั่นจะทำให้อนุภาพการทำลายที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวจะได้เห็นข่าวประเทศเกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือ ที่โดนพายุลูกนี้เข้าแบบเต็มๆ ความอันตรายของพายุลูกนี้เมื่อเข้าประเทศจีนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในตอนบน นั่นย่อมหมายความว่ามันจะดูดเอาพายุดีเฟรชชั่นทั้งหมดที่ทำให้พายุหนักในมณฑลตอนเหนือกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ในตอนนี้ มันจะกลายเป็นพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นขนาดใหญ่ยักษ์ที่สุดที่ก่อตัวอยู่เหนือกรุงปักกิ่ง และนี่คือคำทำนาย และจะอยู่นานมากจนกว่าจะรอพายุลูกที่ 11 จะเข้ามารับไม้ต่อทำหน้าที่แทนมัน และเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมาได้เกิดพายุทอร์นาโดใต้น้ำขึ้นมาหลายลูกในแม่น้ำหลายสายในประเทศจีน มันทำให้ผู้คนจำนวนมากเริ่มระลึกถึงคำทำนายที่เคยทำนายเอาไว้ และเริ่มเก็บข้าวของเตรียมอพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย อีกไม่นาน เราจะเห็นการเดินทางของคนจีนเข้าสู่ทิเบตจำนวนมาก จนรถติดแน่นถนน หลายคนในประเทศไทยที่เป็นติ่งจีนและ IO จีน อาจจะมองว่าบทความการทำนายนี้ มันโหดร้ายกับประเทศจีนมาก ทำไมไม่ทำนายประเทศไทยหรือประเทศอื่นบ้าง การทำนายที่ดูโหดร้าย อย่างน้อย เมื่อวันหนึ่งจบลงจะมีคนจีนจำนวนมากที่รอดชีวิต เขาจะมาขอบคุณบทความนี้ จำคำนี้เอาไว้ แผ่นดินสยามจะเป็นที่จุติลงมาของพระศาสดาพระองค์ใหม่ ผู้นำหรือคนที่ชั่วช้าเร็วทรามทั้งหมด เจ้าขุนมูลนายที่จิตใจอำมหิต เจ้าหน้าที่รัฐที่จิตใจต่ำทรามไม่รักประชาชนตนเอง เจ้าสัวที่คิดคดต่อแผ่นดินทั้งหมด จะถูกกวาดล้างลงปากขุมนรกทั้งหมด และดวงจิตของคนพวกนี้จะถูกจองจำเอาไว้ใต้ขุมนรกไปนิรันดร์กาล ส่วนคนดีมีศีลธรรม มีเมตตาจิตต่อเพื่อนร่วมโลก มีความเสียสละต่อแผ่นดิน เป็นผู้บำรุงพระพุทธศาสนา เป็นผู้มีเมตตาตามคำสอนขององค์อัลเลาะห์และพระบิดา พระบุตร ผู้คนเหล่านี้จะรอดทั้งหมด หรือเมื่อสิ้นอายุขัยลงย่อมได้เกิดมาใหม่เพื่อฟังธรรมของพระศาสดาหนึ่งเดียวของโลกใบนี้